โอ้โอเคโอเคยอมรับ โอเคเออสัตว์ มึงจะปล่อยไม่ปล่อยมึงจะปล่อย อี อะไรมึงทิ้งดุนอะไรไว้ให้เนี่ย มันคือดุนอะไรอ่ะ มันคือดุนอะไรบางอย่าง ที่อธิบายไม่ได้อ่ะ นี่เก็บไปครับกล้องส่องทางไกลกดตัวคิวนี่เป็นไงหล่อไอ้สัตว์ โอ้ยเศษ วัด ตู้ยงตู้เย็น อะไรวะ อะไรวะ มาหน้าหน่อยไหม โยยาฮูทางไหนวะ
Okay. I said I'd help you.
ยาฮู
Now where's Ellie?
นี่ไงกล้อง ส่องทางไกลอ่ะ
How long has she been missing?
Just shut up and get over here.
อ๋อฮะ
We'll explain later.
อ๋อฮะ กดตัวบีตึ้งนี่เป็นไงอย่างไฮเทคครับ นี่กดน้ำติ๊ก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  ติ๊กติ๊ก ติ๊ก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  มึงจะให้กูไม่ให้อุ้ยหิวน้ำโมโหหิว เนี่ย ติ๊กติ๊ก นี่เป็นไงเปิดออกนี่อย่างรอ
Hey. Who the hell are you guys?
ไม่รู้
EarthGov's last battalion. Name's Norton. Captain Robert Norton.
ยิงยิงยิงแม่งยิงแม่ง
Sergeant John Carver.
Last battalion, what do you mean?
Last means last, genius, as in no more left.
ต่อย ต่อยต่อย ต่อยต่อยบอกแล้วไงอย่าให้พี่ตูน โมโห
No more left.
เอ้ยไม่ใช่พี่ ตูน
Guys, all right, let's go.
เดี๋ยวดูหน้าดีๆข้าคือสปาร์ตัน ก็กด X กด X ให้มองติ๊กนี่หัวหลุดหัวหลุด บอกไงอย่าเล่นทีวีมากเฮ้ย เฮ้ยปัดปัดปัด อ้าวลูกหมด น่าเกลียด
He's on the move! Run, Isaac, just go!
เบส ปืนเชี่ยอะไรอุ้ยเชี่ยเป็นปืนแม่งโคตรโหดอ่ะ เอาปืนลูกไม่มีสักลูกเลย กูไปแล้วกูไปเลยเอาเฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อเป็นซุปเปอร์ไซย่า ไม่ใช่แม่งตัวมีชีพไอ้เชี่ย น่าเกลียดไอ้สัสโกงไอ้เหี้ย อุ้ย เป็นไงรถบินได้อะ พี่ตูนบอกแล้วไงพี่ตูนไม่ชอบพี่ตูนไม่ชอบความรุนแรง
Isaac, move it! Take cover!
Fucking curse
Go!
I'm generous กูหนีได้กูหนีกัน ปุ้งปุ้งปุ้ง ปุ้งปุ้งแปะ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  แปะแปะแปะ กด X บอก เริ่ม ต่อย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  เชี่ยตัวระเบิด พีชีพเหรอแค่นี้มึงพีชีพเหรอ
Norton, he's a unitologist.
มึงไม่พอใจแล้ว บอก
Why are they trying to kill us?
กูเคลียร์ให้
You! They're trying to kill you!
What?
Just get out of there and shut your trap.
ยิง
Son of...
เป็นไงลองของสูงบิ๊กแอส ตูดใหญ่ แตบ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 ปีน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 ไปเบอร์ บอกแล้วให้ปีนไง นายนี่พูดไม่รู้เรื่องเลย ให้ตายเถอะ
Why are these fanatics after me?
เบเบ เบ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 
Markers in the past, Isaac, that makes you a direct threat to their plan.
เธอมึง อ๋อฮะ อ๋อฮะ
Plan?
Some end-time prophecy based on the markers.
นี่
Convergence?
กระสุนยิงหายากๆอยู่
Yeah, Ellie thinks you can stop it.
มันไม่ได้มันไม่ได้
So now she's missing and they followed you here?
Yes, now get to the roof of the Dredger Corp building.
ห้องน้ำ ไหน ห้องน้ำ
There's an extraction team waiting.
กูจะเข้า ห้องน้ำ อย่าไปสัตว์ เฮ้ยเฮ้ย
Have you seen this man? Where is he?
เฮ้ยเป็นไรเป็นไร เป็นไรเป็นไรอุ้ยเซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟเบหัวหลุด เบ เบเบ เบเบ เฮ้ยกระสุนกระสุนกระสุนเย็ดเค เอากูกดอะไรวะเนี่ย เย็ดเอาขยะไปกิน โอ้ ทำอะไร
Shit! I've hit the freeway.
Then cross it.
They're unmanned transports.
เอา
They don't stop for anything.
อะไรเนี่ย สัตว์เอ้ย ให้กูทำอะไรเนี่ย
Shit! I've hit the freeway.
ยิงทิ้งแม่งเลย ยิงทิ้งแม่งเลย
Then cross it.
Unmanned transports. They don't stop for anything.
เมื่อกี้กด F ติ๊กติ๊กติ๊ก
I've still got my stasis unit. I'll slow the traffic and get across.
มึงเอาขยะไป กิน อะไร แตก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  อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง โอ้ ชนกันระเนระนาดระนงระนาดผมไม่เล่นครับระนาด บอกแล้วอย่าขี่ไวเกินเห็นไหมโดนปรับเลยสัตว์ มันมีให้เติมนี่หว่า
Oops.
มองที่ตาฉันมองที่ตาฉัน อ๋อ เฮ้ยรถมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วปีนปีนปีนจับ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  จับจับจับอ๋อฮะ ควายไม่ทันกูหรอก ทืบ เมื่อกี้มันขึ้นอะไรมาวะ ไม่รู้ครับ วิชิแม่งโคตรน่ากลัว บอกเพื่อนเป็นไงสบายดีไหม กูรู้มึงสบายดีแต่มึงแอป ออกมามึงออกมาออกมาคุยกับกูให้รู้เรื่องมาเคลียร์ให้รู้เรื่อง พี่ตูนบอกไงพี่ตูนไม่ชอบ ไปทางไหนวะ นี่ไง ของ
Norton, this isn't just a manhunt. It's systematic slaughter.
Oh, you noticed.
นี่กล้องสองทางกงกล้องสองทางไกลเก็บไว้ให้หมด
Danik blames them for experimenting with the markers.
เอาเฮ้ย
Heresy.
เป็นไรอ่ะ
So you can imagine what they think of you. Have you reached the extraction site yet?
I'm almost there.
ช้าจังกูบอกให้มึงลงเร็วๆลงเร็วๆลงเร็วๆไงลงเร็วๆลงเร็วๆลงเร็วๆโอ้ยเหี้ยลิฟต์ไม่ขึ้น กระทืบทำไมอะ มึงช้าเหรอมึงช้าเหรอ บอกเลยอย่าช้าอย่าช้ากูรีบ กูรีบ เฮ้ยทำอะไรเนี่ย มันไม่ใช่ มานะ
This one's still alive.
ปัก
Bring him here.
ยังไม่มีภาษาไทยด้วย ปักปัก ปัก ยิงเข้าได้โหดมาก เป็นไงไอ้หน้าจิ๋ม
Isaac Clarke. Just the man I was looking for.
ปวดหลังนั่งทั้งวันเลย
Don't waste your energy. You're going to be dead in a matter of minutes. Pick him up.
ไม่ไหว
There's something I'd like you to see. There.
นายเห็นนั้นไหม
You see that? It's a marker test lab. They're everywhere at all the major colonies and outposts.
What do you want from me?
As part of the marker test program, Isaac, you helped make them. And today, you of all people get to watch me set them free.
No. No. You'll kill everyone.
Death is only the beginning, Isaac. Nature must take its course, and I can't allow you or anyone else to stop that. Eyes forward, Isaac. Pay attention.
มีสี่จุดเหรอ กูไม่ทันกูอ่านไม่ได้ยินบูระเบิดได้ด้วยอ่ะ วิแม่งโคตรล็อกอ่ะ โอ้โห
And now it's time for you to join the cycle of rebirth.
อุ้ยแม่งมันยิงโดนเลยทำไมเมื่อกี้มีเลือดไหล เลือดเป็นฉูด อุ้ย นี่ ไหลลงแบบดิจิตอล เฮ้ยเห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหม กล้องส่องทางไกลอ่ะ กล้องส่องทางไกล เอาสัตว์เอา ลูกอม บอกไงอย่าอมลูกอม อุ้ยอย่ามึงรีบเหรอแค่นี้มึงรีบเหรอ แค่นี้มึงรีบเหรอ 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 นี่มันคืออะไร เฮ้ยแม่งเจ๋งไอ้สัตว์ อันไหนวะอันนี้ใช่ไหม นี่เป็นไง เอามาใช้ไม่ได้เลย จะยิงเล่นทำไม ไหนมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน อยู่ไหนบอกแล้วอย่าอมมากลูกอมอะ โบตัมมี่โบตัมอยากจะบอกเธอ อยู่ไหนวะนี่ไง อะไร กระทืบเอาของเอาของเอาของ บอกเลย อย่ารีบอย่ารีบ เชี่ยพวกนี้แม่งแกล้งตายได้เชี่ย ไอ้เชี่ย นี่เป็นไงแหลมแหลม เดี๋ยวเอามาก่อน ตัวไหนตัวไหน ใช่หรือไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ Mission and Complex เอาขาไป เบะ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  เอาไหม ไหนวะไอ้แหลมแหลมเมื่อกี้ เอ๊ะซ่า อย่าน่าเกลียด ไม่นี่ไม่ใช่ นี่ไงในนี่นี่ไง ใช่ไม่แอปไม่แอป นั่นไงกูว่าแล้วแอปไอ้สัส อย่าแอปแบลอย่าแอปแบลอย่าแอปแบลมึงรีบเหรอแค่นี้รีบเหรอ แค่นี้มึงรีบเหรอ อ๋อ เชี่ย เชี่ยเย็ดเข้ มึงรีบเหรอ รีบแบบ อุ้ยแม่งเดินเดิน